นี่มากินอะไรคะ กินอะไรคะพี่จีกินอะไรคะ
นมเปรี้ยวปั่นปีโป้
นมเปรี้ยวปั่นปีโป้ เอาไปให้ป้าเขาค่ะ ตั้งใส่ตรงที่ เอาตั้งให้น้องด้วยลูก เดี๋ยวรอคิวนะคะ หัวล้อปอกล็อก ต้องเข้าคิวก่อนค่ะ กำลังจะเริ่มปั่นแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ นมสด นมข้น น้ำเชื่อม น้ำแข็ง ปั่นนะคะ เมนูอยากลอง ใช่ไหมคะ คนนี้อยากลอง ต่อไปก็จะใส่ปีโป้ค่ะ
น้ำขาว ใส่ปีโป้ด้วยกันเลย สีขาวก็มี ชอบกินสีขาว ไม่รู้หน้าตาเป็นอะไร คือ
ให้มันละเอียดมากแม่
แต่เป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะ
ว้าวน่ากินน่ะ
หน้าตาเป็นอย่างไร โอ้โห ไหนคะ
น่ากินมาก
น่ากินมาก
เอาหลอดใหญ่นะลูก ถ้าหลอดเล็กติดปีโป้
ครับผม
ปีโป้วันนี้ทำชิ้นใหญ่ไปด้วย
นี่ได้แล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เมนูเดียวกัน
น้ำเปรี้ยวปีโป้
นมเปรี้ยวปีโป้ จะลองชิมไหมคะ ลองก่อน โอ้โห อ่ะพี่บนเอามาชิมก่อนสิคะ ไหนไหนไหน เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ ไหนพี่จี อร่อยไหมครับ โอ้ดูขึ้นไหมนี่ ตาสวดแล้วนั่น
ค่อยๆดูดูนะลูกมันจะจี๊ด
เป็นไง ก็หันลงไม่ถูกทางเอาแหลมขึ้นมาป้า
เอาใหม่
โอ้ยหยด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  อ้าว อ้าว เป็นไงคะ ได้ไหมทีนี้ อร่อยไหมครับ โอเค ไหนยกนิ้ว อร่อยไหมเอ่ย อือหือ
แม่อยาก